เรื่องราวนี้จะเป็นเกี่ยวกับซ่อนแอบโดยผีจับซ่อนนะครับ ในคืนเดือนมืดที่หมู่บ้านเล็กๆริมป่าทึบ กลุ่มเด็กๆ5คนตัดสินใจซ่อนแอบในเวลาหลังพระอาทิตย์ตก พวกเขามักจะเล่นกันในสนามเด็กเล่น แต่คืนนี้พวกเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศจึงตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าที่มีบ้านร้างเก่าๆซึ่งมีตำนานว่ามีผีสิงอยู่ เฮ้ย ไปซ่อนแอบในบ้านร้างกันเถอะ น้อยหนึ่งเด็กๆเสนอขึ้นมา ทุกคนต่างตกลงตาม น้อย นา ไทย หนึ่ง และมิ้น เดินเข้าไปในป่าโดยมีไฟฉายเพียงอันเดียวที่ใช้นำทาง พวกเขาเข้าไปถึงบ้านร้างที่ล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ทุกคนยืนมองบ้านที่ดูเก่าแก่และน่ากลัว น้อยพูดว่าเป็นคนจับก่อนนะ ไทยประกาศ แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปหาที่ซ่อน น้อยปิดตาแล้วนับ 1 2 3 จนถึง 10 จากนั้นก็เริ่มหาเพื่อนๆของเขา น้อยเดินผ่านห้องต่างๆของบ้านร้าง มีไฟฉายส่องและท่ามกลางความมืด พวกเขาได้ยินเสียงกรอบแกรบและเสียงลมผ่านหน้าต่างที่แตกร้าว นาซ่อนแอบอยู่ในห้องใต้ดินมืดสนิท มีแสงไฟจากไฟฉายส่องผ่านรอยแตกร้าวของประตูไม้เก่า นาเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่จากความมืด เมื่อเธอหันกลับไปมอง เธอเห็นเป็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ที่มุมห้อง หัวใจของเธอเต้นแรง เธอกลืนน้ำลายแล้วพยายามเงียบเสียงลมหายใจ ส่วนที่ชั้นบน มินซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าเก่า เปิดออกมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพื่อให้แสงไฟลอดเข้ามา แต่แล้วมินได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เธอเดินมาที่ตู้เสื้อผ้า เสียงนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้า เสียงลมหายใจหนักๆ และมีกลิ่นอับชื้น ทำให้มินตัวแข็งทื่อ ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกมา มินกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกมา ภาพที่เขาเห็นคือร่างเงาของผู้หญิงที่มีใบหน้าซีดขาว และตาโปง มิ้นหลับตาและหวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่ฝันร้าย ในขณะเดียวกัน ไทยและหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในห้องครัว ก็เริ่มรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง พวกเขาหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้นประตูห้องครัวเปิดออกเอง ไทยเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวผ่านไป เขาและหนึ่งวิ่งออกมาจากห้องนั้นด้วยความตกใจ สุดท้ายแล้วน้อยได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงวิ่งของเพื่อนๆ เขาวิ่งไปหาพวกเขาที่ห้องครัวทันที ทุกคนรวมตัวกันและตัดสินใจว่าวิ่งออกจากบ้านร้างนั้นทันที พวกเขาวิ่งกันไม่หยุดจนถึงทางออกของป่า ทุกคนหอบหายใจแรงและมองหน้ากันด้วยความตกใจ เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วนะ น้อยพูดพร้อมสั่นหัวศีรษะ เพื่อนๆทุกคนต่างเห็นพ้องกัน คืนต่อมาหลังจากเหตุการณ์ในบ้านร้าง กลุ่มเด็กๆพยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ทุกคนก็รู้สึกบรรยากาศแปลกๆอยู่รอบตัว นาเริ่มฝันร้ายทุกคืน เธอมักเห็นผู้หญิงหน้าซีดตามหาเธอจากบ้านร้าง นาจะตื่นขึ้นกลางดึกด้วยเหงื่อท่วมตัวตลอด รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากมุมห้อง มิ้นเองก็ไม่ต่างกัน เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากเสียงฝีเท้ารอบบ้าน โดยเฉพาะตอนกลางคืน เขาพยายามบอกตัวเอง แค่เป็นจินตนาการน่ะ ไม่มีอะไรหรอก แต่ความหวาดกลัวก็ยังคงตามติด ไทยและหนึ่งก็ประสบปัญหาเช่นกัน ทุกครั้งที่พวกเขาอยู่คนเดียว เขาจะรู้สึกเย็นและมีเสียงแปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางครั้งพวกเขาก็เห็นเงามืดๆเคลื่อนไหวผ่านกระจกหรือหน้าต่าง น้อยเป็นคนเดียวนะครับที่พยายามทำใจกล้า แต่แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบ้านของเขา ของที่วางไว้ก็ย้ายที่เองได้ ไฟดับเป็นครั้งคราวโดยไม่มีสาเหตุ และบางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองจากมุมห้อง คืนหนึ่งนะครับในขณะที่ทุกคนต่างฝันร้ายอย่างหนัก น้อยตัดสินใจที่จะโทรหาเพื่อนๆ และเรียกพวกเขามาที่บ้านของเขา ตูดตูดตูดพวกเราไม่สามารถหนีจากเรื่องนี้ได้ น้อยพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น เราต้องหาทางแก้ไข หลังจากนั้นการพูดคุยกันพวกเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านร้าง เพื่อเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณนั้นอีกครั้ง และหวังว่าการกลับไปจะช่วยปลดปล่อยให้พวกเขาผ่านจากความกลัวเหล่านี้ไปได้ เมื่อพวกเขาไปที่บ้านหลังนั้นนะครับ พวกเขานำธูปนำเทียนและดอกไม้ เพื่อทำพิธีขอขมา พวกเขาได้นำของมาวางไว้หน้าบ้านทุกอย่าง และจุดไฟธูปเทียน น้อยอ่านคำขอขมา ขอให้ดวงวิญญาณให้อภัย ในขณะที่พวกเขาทำพิธี ไฟในเทียนเริ่มสั่นไหวและมีลมพัดมา พวกเขารู้สึกถึงความเย็นที่ลอยมาจากบ้าน จู่ๆไฟเทียนก็ดับ และมีเสียงหัวเราะเย็นชาดังขึ้น พวกเขาตกใจและกอดกันแน่น แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบไป หลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ เด็กๆก็รู้สึกถึงความโล่งใจเหมือนกับว่าดวงวิญญาณได้ปล่อยพวกเขาแล้ว พวกเขากลับบ้านโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ และทุกคนสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ และฝันร้ายก็ไม่กลับมาอีกเลย จากนั้นนะครับพวกเขาก็สัญญาว่าจะไม่กลับไปที่บ้านร้างนั้นอีก และจะบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้คนอื่นรู้ เพื่อไม่ให้ใครต้องเจอเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน